สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้จริงๆแล้วจะทำคลิปเกี่ยวกับการปรับหน้าตู้ของเครื่อง Rilon TIG สองห้าศูนย์ P ac/dc นะครับผม แต่เผอิญมีน้องคนหนึ่งนะครับ เขาเข้ามาแล้วก็สนใจเครื่องมาดูเครื่องปุ๊บ แล้วก็ได้ซื้อเครื่องไปนะครับ ก็เลยต้องเอาเครื่องที่มีให้เขาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูโจก็จะไปเอาเครื่องใหม่ ดังนั้นวันนี้ ก็เดี๋ยวจะอธิบายโดยการขึ้น เป็นหน้าจอของเครื่อง TIG ac/dc P ac/dc สองห้าศูนย์ ของ Rilon แล้วก็อธิบายไปนะครับ โดยการเขียนแผนภูมิของหน้าเครื่องมานะครับ เอ่อ เราจะได้เข้าใจในแต่ละฟังก์ชันนะครับ คือพยายามที่จะ ให้เข้าใจได้ง่ายๆ แล้วก็ให้การเข้าใจ ในรูปแบบเป็น step นะครับผม เป็น step คลิปนี้คิดว่าครูโจจะแบ่งเป็น สี่ part นะครับผม จริงๆแล้วก็คือพูดยาว ต่อกันไปเลยนะครับ แต่ว่าตัดเป็น สี่ ตอนเพื่อที่จะให้ในแต่ละตอนมันจะไม่เยินเยอะแล้วก็ ยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการพูดก็คือไม่ได้มีการเตรียมสคริปต์อะไรไว้ก่อนครับ ก็พูดไปเรื่อยๆเนาะ ก็โอเค ในตอนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการใช้ตู้ TIG ac/dc P ac/dc เนี่ยก็คือในเวอร์ชั่นของลักษณะของเหมือนตู้ทั่วไป ตู้ DC ทั่วไปนะครับว่ามันมีปรับอะไรบ้าง ปรับยังไงบ้าง แล้วก็มันมีอะไรที่เกินมาจากตู้ เอ ซี ดี เอ่อ ตู้ DC ธรรมดานะครับ ตู้ TIG DC ธรรมดาบ้างนะครับผม แล้วก็ในหัวข้อที่สองเนี่ยเราก็จะพูดถึงการปรับ DC นะครับ การเชื่อม DC แต่ใส่ระบบ Pulse เข้าไป ว่าใส่ระบบ Pulse ปุ่มอะไรที่มันงอกออกมาที่เป็นระบบ Pulse และมันมี มีอ่าทำให้ส่งผลให้เป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ตรงส่วนของอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการพูดเรื่อง การเชื่อมในโหมดของ AC นะครับผม ซึ่งจะเป็นการเชื่อมใน การเชื่อมอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับผม จริงๆมันสามารถเชื่อมอลูมิเนียมกับแมกนีเซียมได้นะครับผม ก็เราก็จะพูดถึงเรื่องการเชื่อมอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับผมว่าควรจะปรับยังไง แล้วก็ปรับแล้วมันจะมีผลยังไงบ้าง และปุ่มไหนเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ ส่วน part ที่สี่เนี่ยจะเป็นการปรับในขั้น ที่เรียกว่า เราใช้โหมด AC ในการเชื่อมแล้วก็ใส่เพาเข้าไปด้วยนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียและสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมเพราะมันมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่ในการ เชื่อมอลูมิเนียมโดยใส่เพาเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสี่ part ที่จะพูดนะครับผมแล้วก็จะตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆให้นะครับ โอเค เอ่อเรามาเริ่มกันในส่วนของ part แรกนะครับผม part ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการ ให้มองเห็นภาพว่า ตู้ TIG สองห้าศูนย์ P ac/dc เนี่ยมันต่างจากตู้ TIG ราคา ห้าหกพัน เนี่ยยังไงบ้างนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะมีรูปหน้าตาของเครื่อง TIG ในราคาสัก ห้าหกพัน หรือ เจ็ดแปดพัน มาให้ดูนะครับผมก็มันก็จะมีลักษณะของปุ่มปรับไฟนะครับผมอ่าตู้ TIG นั้นอาจจะเป็นสองระบบก็คือเชื่อม TIG หรือ mma ได้หรือเป็นระบบเดียวก็คือ TIG อย่างเดียวก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีที่ต้องมีแน่นอนก็คือหนึ่งปุ่มปรับไฟนะครับผมปุ่มปรับไฟกระแสเชื่อมนะครับว่าจะปรับเท่าไหร่และอีกปุ่มหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะมีนะครับผมอ่าก็คือเป็นปุ่มปรับ post flow นะครับ post flow ก็คือว่าปรับการเปิดของ solenoid ให้แก๊สมันไป cover หรือไปคุมแนวเชื่อมไปอีกกี่วินาทีนะครับผมรุ่นที่ดีหน่อยก็จะมีให้เลือกแบบเป็นปรับหมุนได้นะครับแบบว่าหนึ่งวินาทีจนถึงสิบวินาทีนะครับผมให้หลังจากที่เราปล่อยไกทอสแล้วเนี่ยก็คือว่าให้มัน flow แก๊สไปอีกหนึ่งวิหรือสิบวินาทีนะครับแต่บางตู้เนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะของสวิตช์กดนะครับสวิตช์กดให้เลือกว่าจะให้โพไปโฟอ่า post flow ไปอีกสามวินาทีหรือจะให้ post flow ไปอีกห้าวินาทีก็อาจจะมีสองค่าให้เลือกนะครับอันนั้นคือเป็นลักษณะของตู้ DC Basic ที่ อ่าที่มันจะต้องมีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไป ดูนะครับผมเดี๋ยวจะมี insert ภาพหน้าจอขึ้นมานะครับผมก็จำลองหน้าจอของเครื่อง TIG Rilon TIG สองห้าศูนย์ P ac/dc นะครับสองห้าศูนย์ก็คือกระแสที่มันทำได้สูงสุดคือสองร้อยสิบแอมป์นะครับ P ก็คือตัว Pulse เครื่องตัวนี้มี Pulse นะครับผม ac/dc ก็คือเครื่องตัวนี้สามารถเชื่อมในโหมด AC ได้แล้วก็ DC ได้นะครับผมหน้าจอจะมีทั้งหมดแปดปุ่มนะครับผมใครมีรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะลองดูตามได้นะครับหน้าจอมีทั้งหมดแปดปุ่มนะครับผมแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จริงๆมีห้านะครับแต่สวิตช์ที่ห้าเป็นสวิตช์ปรับเลือกเป็น foot control นะครับซึ่งฟุตที่แปลว่าเท้านะเป็นสวิตช์เท้านะครับซึ่ง เราไม่ค่อยจะมีใช้งานนะครับเราก็จะยกมาแค่สี่ปุ่มให้เห็นได้ชัดนะครับผมก็คือปุ่มปรับเป็นรูปลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นปุ่มปรับเพากับการเชื่อมเป็นแบบ linear นะครับผม linear ก็คือว่าการเชื่อมเป็นแบบเส้นตรงก็คือเป็นตู้ DC ธรรมดาไม่มีเพาเข้ามาช่วยนะครับก็คือมีเพากับไม่มีเพานะครับผมอันที่สองนะครับยกลงมาข้างล่างก็จะเป็นลักษณะการเลือกกระแสการเชื่อมแบบ AC หรือ DC นะครับอันนี้สามอันบนนี้ก็จะเป็นเลือก TIG หรือ mma ก็คือแสดงว่าตู้นี้สามารถเชื่อมได้สองระบบนะครับผม TIG ก็ได้หรือ mma ก็ได้นะครับแล้วอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเลือกโหมดในการเชื่อมจะเป็นโหมด สองที ก็คือกดติดปล่อยดับหรือ สี่ที นะครับผมกดปล่อยติดเชื่อมยาวไว้เรื่อยแล้วกดอยากให้หยุดก็กดปล่อยดับนะครับผมหรือที่ช่างบ้านเราเรียกว่าระบบออโต้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นอันนี้คือการจำลองหน้าตู้ออกมานะครับผม ใน part แรกที่ผมจะพูดก็คือการใช้การเชื่อมแบบ DC เนาะ DC แล้วก็การเชื่อมเป็นแบบ linear นะครับผมก็คือเส้นตรงยังไม่มีใส่ระบบ Pulse นะครับ ดังนั้นเราก็จะมากดเลือกตรง DC แล้วก็การเชื่อมแบบ linear นะครับผมพอเรากดแบบนั้นแล้วนะครับ โดยทั่วไปหน้าตู้ทั่วไปอย่างที่บอกว่ามีการปรับกระแสแล้วก็ปรับ Pulse Flow นะครับผมแต่ตู้ส่วนของ Rilon เองนะครับผมสิ่งปุ่ม แปด ปุ่มเนี่ยที่จะใช้ได้เนี่ยคือในโหมด DC แล้วก็เป็นแบบ linear เนี่ยก็คือตรงส่วนของ start A นะครับ start A เป็นกระแสเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นในการเชื่อมนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีเนาะแล้วก็ welding A นะครับ welding A นี่คือกระแสเชื่อมจริงๆ ก็คือกระแสเชื่อมจริงที่เราปรับในตู้ DC ทั่วไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปุ่มนี้อ่าปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่ม down slope นะครับปุ่ม down slope แล้วก็ post flow ในการปรับเชื่อมตู้ DC แล้วก็ linear เราจะสามารถ control สี่ ปุ่มนี้ได้นะครับผมปุ่มอื่นปรับไปไม่มีผลในการทำงานนะครับผมก็คือปุ่ม start A นะครับผมปุ่ม welding A หรือกระแสเชื่อมจริงๆ ปุ่ม down slope แล้วก็ปุ่ม post flow นะครับผมอันนี้การปรับ ทีนี้เรามาอธิบายให้ลึกอีกนิดนึงว่าจริงๆ แล้วปุ่มพวกนี้มีอะไร จะสังเกตว่า Rilon จะมีมากกว่าเขานะครับผมปกติเขาก็จะมี สอง ปุ่มนะครับผมสอง สองโหมดก็คือ welding แล้วก็ post flow นะครับ แต่อันนี้มันจะมีอ่า start A กับ down slope ขึ้นมานะครับ โอเค เรามาอธิบาย สอง ตัวนี้กันนะครับ welding A นี่คงไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นปัญหาอะไร เพราะมันคือกระแสเชื่อมจริงๆ นั่นเอง ส่วน post flow ก็คือสามารถปั้มได้เอ่อตั้งได้ หนึ่งถึงสิบ วินาทีเหมือนเครื่อง DC ทั่วไปนะครับผม แต่ว่า start A start A คือปุ่มจริงๆแล้วชื่อเนี่ยมันในแต่ละค่ายมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำงานมันจะเหมือนกันนะครับ รูปแบบการทำงานของ start A ก็คือกระแสมันจะค่อยๆขึ้นไป ไปจนถึง welding A ที่เราตั้งไว้นะครับ หรืออ่าคนบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจคำว่า down slope มากกว่า down slope ก็คือเวลาเราหยุดเชื่อมเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วเราเราตั้งค่า down slope ไว้นะครับผมกระแสมันจะไม่พอเราปล่อยไกไกทอสปุ๊บนะครับปล่อย trigger ปุ๊บเนี่ยครับผมกระแสเชื่อมมันจะไม่หยุดจากจากกระแสเชื่อมส่วนเราตั้งกระแสที่ร้อยเนี่ยพอเราปล่อยไกการเชื่อมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่จากร้อยมาที่ศูนย์เลยนะครับผมถ้าเป็นลักษณะนั้นมันจะเกิดในงานที่ซีเรียสมันจะเกิดที่เรียกว่าตามด มันจะเกิดการเย็นตัวของชิ้นงานเร็วเกินไป จะเกิดเป็นหลุม จะเกิดเป็นรูตรงส่วนการหยุดการเชื่อมหยุดสุดท้ายของเรานะครับ ดังนั้น down slope คือมันจะค่อยๆหรี่ไฟลงนะครับผมหรี่ไฟลงจากส่วนเราตั้งไว้หนึ่งร้อยมันจะค่อยหรี่ไฟลงจนถึงค่าที่เราตั้งแล้วก็ดับนะครับผมวิธีนี้มันจะทำให้ความร้อนเวลาเราหยุดการเชื่อมเนี่ยความร้อนมันค่อยๆ slow down ลงเหมือนเราออกกำลังกายแล้วเรา cool down ครับ cool down เพื่อให้เราไม่ได้รับการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับผมมันจะค่อย ค่อยๆ slope ลงมาแล้วก็ดับนะครับผมวิธีนี้จะทำให้ไม่ไม่ค่อยเกิดตามดในชิ้นงาน แล้วก็ มันจะทำงานร่วมกับ post flow นะครับผม ไฟค่อยๆลดแล้วก็ post flow ก็ค่อยๆ ปล่อยแก๊สคุมออกมาแนวเชื่อมทำให้แนวเชื่อมยังได้แก๊สคุมอยู่ แล้วก็ไม่เกิดตามดแล้วก็ ไม่เป็นหลุมนะครับผมอันนี้มันก็จะเสริมกันในด้านการการเชื่อมในงานที่ซีเรียสนะครับผมหรือคนที่ใส่ใจในเนื้องานครับก็เขาก็จะปรับตรงนี้นะครับผม down slope มันจะอธิบายได้ง่ายกว่านะทีนี้ up slope มันจะคล้ายกันนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของขาขึ้นนะครับ up slope หรือ start A นั่นเองจริงๆผมอยากจะเรียกว่า up slope นะครับเหมือนว่ามันค่อยๆขึ้น down slope มันค่อยๆลง up slope มันจะเหมือนการ warm up ร่างกายของเรานะครับผมมันจะค่อยๆขึ้น up slope ถ้าจะอธิบายง่ายคือมันการเหมือนลักษณะของ preheat ของชิ้นงานว่าให้มันค่อยๆขึ้นนะไม่ใช่แบบพรวดไปนะครับบางครั้งเนี่ยเราเชื่อมเหล็กบางอยู่แล้วเรากด trigger ปุ๊บกดปุ๊บสวิตช์ปุ๊บเนี่ยมันพรวดด้วยกระแสไฟ หนึ่งร้อย เลยอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราตั้ง welding A ที่ หนึ่งร้อย มันก็จะพรวดไปที่ หนึ่งร้อย เลย อาจจะทำให้ชิ้นงานปุ๊บมันได้รับความร้อนเยอะเกินไป โดยเฉพาะชิ้นงานที่มีความบางแล้วอยู่ๆพรวดไปที่ หนึ่งร้อย มันก็อาจจะทำให้ชิ้นงานเกิดการบิดตัวความร้อนสะสมในชิ้นงานเยอะจนเกินไปนะครับผมอันนี้คือ สี่ ปุ่มที่มีถ้าเกิดว่าเราปรับในโหมดของ DC และก็การเชื่อมแบบ linear นะครับผมเราก็สามารถจะใช้ได้ สี่ ปุ่ม ซึ่งสังเกตว่ามันจะมีเยอะกว่ากว่าตู้ DC ธรรมดานะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกราคามันแพงกว่าเขานะครับผม โอเค ใน part หนึ่งก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจในการเชื่อมและอยากจะลองใช้หรือมีเครื่อง TIG เอ่อ Rilon TIG สองห้าศูนย์ P ac/dc อยู่แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามในส่วนของ part ที่สองนะครับจะพูดกันถึงว่าถ้าเป็น DC และใส่ Pulse จะเป็นยังไง ใน part นี้พอแค่นี้ก่อนถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ